สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขูสุคนสุหม่องสุบอน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็อบอ้าวแต่เช้าๆเลยโอ้ยสวยมาจักสิส่ำใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้เบิ่งบักม่วงก่อนพี่น้อง โอ้ดกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
Just stop.
ข่อยบ่ตกดอก หนูน้อยสบายดีปะลุงลูก
สวัสดีป่าลุง
กินข้าวนำหนูน้อยเด้อ
มีขายน้อยเลย
หนูน้อยคือว่ายึงแท้
ขอท่านได้ไหม
<laughs>
เอาท่านได้มา
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง ข้าวเช้าน้ำกัดเด้อ ออมหมักหอย
ปาดทิโทพี่น้องเอ้ย
เมนูน้อยออมหมักหอย
ออมบักหอยว่าซั่น อาหารเช้ามื้อนี้ มุดจอมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
เบิ่งซิมเบิ่ง เห็นบ่จุจีก็ลืมบอกจุจีหัดเลย
อันน่ะป่นปลาพี่น้อง แซ่บนัวแน่นอนมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
โอ้แสะแสะแสะ เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาแนวอีร้อยหมักจับ หน่อยบ่มากนะ มักขี้
บ่วง
เห็นแต่ลุงพงตะกี้แล้วก็บ่กินขี้
ใส่น้ำ
ได้ยังมาอีกแล้วแม่หนูน้อยนะ
ดาดศีล
ดาดซีนกับแจ่ว เบิ่งเบิ่งปาดทิโท พี่น้อง
ตัด
เลิศเลอ
ลงไปลงไปลงไป
บ่มาคำน้อย
อาหารบ้านทุ่ง
จีก็มี
นี่ได้น้ำบ่เบิ่งเบิ่งเขาเสียหายแล้ว
น้อยใหญ่ๆบ่
ไม่คิดกับนะ
น้อยจ้อย
มันไปวางที่
น้อยเดือดเจี๊ยบ
เนี่ย
ตั้งเพื่อผักมาน้ำ
ยังคือเสียงเฮ้ยเลย มา
อะไร
มาอยากยำเนาะ
อยากไป มีสวนป่า
อะไรจะสดมันเผ็ดเลย ไม่บอก อันนี้สดสดตัวนี้ แซ่บจัง
มาเอาน้ำมาให้ลูกสาวก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวเอาหน่อย เอา
เนื้อพี่น้อง
ลืมลืมสบายดีพี่น้องบ่ได้
อืม
เอา สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ อ้อมบักหอยมื้อนี้
อืมมันหมักลง
ปานุ่ยก็ยังไปขุดจุดจี้ยังบ่มาอยู่
สวัสดีป่าลุง
เอา
ทางเดือดสบายดี
เพิ่นแบ่งให้เพิ่นบ่
โดย
แบ่งให้เอื้อยอยู่
เหงา
ไว้
นี่
จะนอนขึ้นมา
เออคักคักคักแม่น้องมิ้นเพิ่นอ้อมใส่ใบหยังก็แม่
ต้มขี้มอน
สมขี้ม่อนแม่ลอยว่าสมขี้สมม่อน
ขี้สมอน
ย่าเพิ่นฮ้องสมขี้ม่อน
ต้มขี้มอนนำ
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
เอา
ได้จุกไหม
เออเอากินแล้ว
หมดตู้อีกน้องลงไป
มันเดือดแจ้ง
เดี๋ยวแจ้ง
เดือดแจ้งมันจ้อยมันเป็นนันโลกเลย มันเดือดมืดมันก็ตุ้ย
น้อยมาไข่เนาะ
เอาข้าง กินเพื่อเดียวบ่เบิดดอก
น้องหน่อยเป็นมาก ต้องผัดจุให้หน่อยยังไง
มีน้ำเด้เนาะมาปล่อย มันกำลังไข่นี่ มันร้อนมันง่าย
เอาไหม เห็นปะ ไม่นี่ พอหายเห็นปะ มาจุให้ ฮะ
เงินลงทำ
กี่คอยคอยมากินกี่ประเทศคอยมา เฮ้
ได้อยู่ป่ะ
อืมเลยเนาะ
ยุ่งก็ลายพี่น้องเอ้ย อันเดือนหกแห่งที่ลายเนาะยามฝน
ไปเลย เอาน้ำเย็นก่อน
อืม
เอาน้ำเย็น
ใช่เสียงอะไรบ่
บอกน้ำ
นะครับ
จากหลักอายสิได้เนาะ
ละอายเป็นอีก โอ้
ห่อนขนาดเนาะห่อนแต่เช้ามึง
เอาแต่เศร้าพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาแต่เศร้าแต่เที่ยวแต่ เป็นยังจ่อง ไหนบ้างไปจุให้ ใช่ คือบ่ออกแล้วนี่เนาะ
ตัวลามก็เลยติด
อืม
เที่ยง
จับปะ อาหารโปรดน้อย
พอแล้วงาน แต่ยังไม่ชอบก็อยากทั้งอยากเลย
โอ้ มีดอกแดงเลย
อืมมีดอกแห่งเพชรแล้ว แกงหอยสดน้ำพี่น้อง
แกงยามเดือนสิบสองแซ่บแต่บอก
อืม
ก็ได้หอยอ่ะ
โดยโดย
ตะกี้นะน้องปลาเรียบนะ
แต่เขาที่ได้
ลายเด้อ เอาไปเบิ่ง มันกาบอยู่แถวอันตะพังนะ เรื่อง ตอนแรกเราก็ปล่อยหมู เลี้ยงหมู หมูไปกินจังว่าดับ อีกยามเดือนที่สองเออไปเอาหมองเดียวเหงาไหมเหงาหนึ่งก็พอ
งมแล้วนะ
พอไป
หลายเนาะ
แกงแต่ห้อยนะ ยามเห็ดเดียว หักหน่อไม้ ไก่ก็มันตายได้ปีนี้มันตายห่า ใครเขาเชื่อมาขอ เขาก็ไปลงรถเนาะ
มันบ่ได้บ่ได้ไปบ้านอีหลาย
ขอ จุก เอาทีละของมันจะเอาน้อย น้อยหลาย เจมาพ้อง นากับบ่มีผาย
อืม
เอาไปท้องผายไปผายเขาก็ระบาวเห็นไหม
ไม่มีบ่
ลืมสะได้สมองเลย
ก็มีช้ามันก็ลงเขาแล้ว เขาปล่อยป่า
ยาและร้อย
ร้อยละบ่ร้อย
บ่
น้องกินเองร้อยค่ะ น้องกับป้าเนี่ย
ชั่วกับมันกินทุกวันเนี่ย
หึ
แอบบ่
แซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนสุหมองสุบอนที่ติดตามพี่น้อง
ผมจกมันเนาะจ้ะ
ไหว <laughs> ครบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี
ดูบทเบี้ยวมันมีแต่ใส่ก้อน